สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Cookไหมล่ะ วันนี้มีสูตรแซนด์วิชน้ำสลัดโบราณแบบไม่ใส่มัสตาร์ดมาฝากกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมชามผสมที่เป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นแก้วก็ได้ค่ะ ใส่ไข่แดงลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือ ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนผสมที่ได้ก็จะจับตัวกันเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เติมมายองเนสลงไปค่ะ เลือกยี่ห้อที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ สูตรนี้จะมีความออกหวานนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหวานสามารถลดปริมาณของนมข้นหวานลงได้ ยี่สิบ กรัมค่ะ ตามด้วยสีผสมอาหารสีเหลืองค่ะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปตุ๋นกันค่ะ ให้เราเตรียมหม้อหรือกระทะนะคะ ตั้งไฟอ่อนใส่น้ำลงไป พอน้ำร้อนแล้วให้เรานำน้ำสลัดของเราลงไปตุ๋น ใช้เวลาตุ๋นประมาณ ห้า นาทีค่ะ จนน้ำตาลละลายแล้วก็ไข่เริ่มสุก ให้เราคนอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะคะ พอตุ๋นครบ ห้า นาทีแล้ว ไข่ของเราสุก น้ำสลัดของเราก็จะได้ออกมาเป็นเนื้อครีมครีมแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานำออกจากเตาแล้วนำไปคนต่อด้านนอกเพื่อให้คลายความร้อนกันค่ะ พอน้ำสลัดของเราเริ่มอุ่นๆแล้ว เดี๋ยวเรามาเติมพริกไทยกันค่ะ ใช้เป็นพริกไทยป่นนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชู สอง ช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวสามารถลดปริมาณลงได้นะคะ คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นน้ำมันอันอื่นได้นะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันปาล์ม ให้เราเทน้ำมันลงเป็นสาย แล้วก็เทไปคนไปแบบนี้เลยค่ะ จนกว่าน้ำมันจะหมด พอใส่น้ำมันหมดแล้วให้เราคนต่อประมาณหนึ่งนาที เราก็จะได้น้ำแซนด์วิชข้นๆแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบร่างแซนด์วิชกันค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ ให้เราตัดครึ่งขนมปังแบบนี้เลย แล้วก็ทาด้วยน้ำแซนด์วิชโบราณให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ ตามด้วยโบโลน่าหั่นครึ่งค่ะ อันนี้ทำให้สุกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาขนมปังอีกแผ่นประกบเลยค่ะ ให้เราทาด้วยน้ำสลัดให้ทั่วเหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับไส้แซนด์วิชนะคะ วันนี้ก็จะเป็นไส้โบโลน่าและหมูหยอง เพื่อนๆสามารถปรับให้เป็นไส้อื่นๆตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ ให้ทำสลับไส้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอแอบเพิ่มหมูหยองด้านบนนิดนึงนะคะ เพื่อให้แซนด์วิชของเราดูมีความเป็นแซนด์วิชไส้ตุ้มค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอเพิ่มความฉ่ำหน่อยค่ะ ให้เรานำน้ำแซนด์วิชใส่ถุงบีบแล้วก็มาราดด้านบนแบบนี้เลย แค่นี้เราก็จะได้แซนด์วิชโบราณไส้ตุ้มกันแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์เป็นแซนด์วิชกล่องแบบนี้ขายก็ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหาร สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ